มีกระบอกทรงสูงรองหางปลาแบบนี้ไว้นะคะ แล้วก็นี่ ใส่ลงไปในภาชนะที่ผสมปูน เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อที่จะทำฐานนั่นเองนะคะ ให้ ปลาตัวนี้อยู่บนฐานนะคะ กระถางปลาใบนี้ใส่ฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะใส่ฐาน เรียบร้อยแล้วสามารถจะ ยกได้เลยนะคะแล้วก็ฐานตัวนี้จะช่วยพยุงหางปลาด้านโน้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามา เพ้นสีกันเลยนะคะ เพ้นด้านหางปลาก่อนเนาะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะกับกระถางปลาของป้านิตแบบนี้นะคะกระถางทรงปลาแบบนี้เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะกระถางทรงปลาของป้านิต ถ้าหากชอบคลิปนี้ป้านิตฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมและสวัสดีค่ะ